สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆฮะ จบชีวิตแล้วครับผมเล็กสจ๊วด <laughs> โอ้ นู่นฮะแทบจะมิดล้อเลยถึงถึงท่อเสียเลย นะครับ อู้มีตอด้วย มีตออยู่ตรงกลางด้วย ตอนนี้ก็นี่แค่ เที่ยวที่สองเองนะ เอ้ย เอ้ยเอ้ย เสียดายแล้วเอ้ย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 ไป โอ้ เสียตูดแล้วครับเสียตูดแล้ว โอ้ บอกแล้วยังไงก็ต้องมีคันจมแน่นอนเนื่องจากว่าเห็นพื้นมันน่วมฮะ พื้นมันน่วมมากๆเลย เดี๋ยวต้องให้จานชูจัดการให้ครับ จานชูจะแก้ไขยังไงเรามาดูกัน จานชูน่าจะดึงเอาหญ้ามาโปะครับ นี่ต้องเอาดินแห้งมาโปะฮะ นี่แค่เที่ยวสองนะครับ มีตอฮะมีตอ อ่า อู้ เออ อู้ อ่ะสายโหดฮะ <laughs> งัดกระจายต่อยางพาราครับ เนื่องจากว่าตรงนี้เป็นสวนยางพาราเก่านะครับ เจ้าของเขาตัด มาดูว่าจะวิ่งได้ไหม จะออกได้ไหม จบชีวิตไปหนึ่งลายครับเล็กสจ๊วด เล็กสจ๊วด ขอก่อนเลยวันนี้บอกวันนี้ขอก่อน อ่ะ เอาขึ้นไว้จาจูขึ้นไว้ ฟันเจ้าสมพงษ์ยิ่งมีแค่สี่ฟันอยู่ โอ้ขึ้นครับ ขึ้นไม่ยากฮะ ม้าขาวก็โน่นครับน้องนนท์ รอ รอเสียบรอเสียบ บรรยากาศบ่อใหม่ครับลั่นๆเลยให้ลั่นๆไปเลยนะ มาดูว่า จะมีคันไหน จบชีวิตอีกไหม ไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่า จะเป็นทีมงานโทรหนึ่งทุกคันนะโอ้ถ้าเจ้ายักษ์มานี่มันแน่เลยนี่ นี่ พี่วุฒิอยู่ไหนเนี่ยพี่วุฒิรีบมาเลยนะ ต้องเอาเจ้ายักษ์มาบดทางเลย <laughs> เอาเจ้ายักษ์มาย่ำเลย ตอนนี้เส้นทางก็เริ่มจะโหดๆให้เห็นแล้วนะครับ นี่ฮะเมื่อกี้เล็กสจ๊วด ลงไปอยู่ตรงนี้ครับ จะหมดตั้งแต่ตรงนู้นแล้วนู่นลอยอ่ะ ไม่ยอมหมด ใจยาวใจยาวใจไม่ขาด ฮะ
จะวิ่งได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
เสียเวลาทำทาง
หรือว่ามันต้องเอาดินตรงนั้นมาปูก่อน
ดินมันน้อยอ่ะ
ดินดินมันน้อยใช่ไหม ก็ลอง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 ไปก่อนลองดูก่อน อ่ะจะ
ได้แค่นิดเดียว เขาให้คนแค่สองเมตร
ฮะ
เขาให้คนแค่สองเมตร
ลองละสองเมตร อ๋อ งั้นก็ก็ลองวิ่งก่อนเพราะว่ารถไถเขามีอยู่เดี๋ยวลองเอาให้เขารถไถมาจอดไว้ให้ จานชูกลัวว่ามันจะเสียเวลาครับ ไม่รู้ว่าจะวิ่งได้สักเท่าไหร่นะ ก็ดูสภาพ พื้นที่แล้วมัน มันชุ่มนะฮะ เดี๋ยวเราจะวิ่งลงล่องใหม่ครับทางใหม่ เพราะว่าตรงนี้มันมันชุ่มน้ำครับพื้นที่มันชุ่มน้ำ ดูดิ เออ อ่ะตอนนี้รถก็เข้ามารอกันแล้วนะครับ อืออืออือกระดกตูดเล่นแล้ว โอ้โหแรงดีมากเลย งัดต่อยางต่อเบลเลอร์เลยครับ มาแล้วครับ เสียตั้มเมื่อกี้ก็น่าจะจมนะ เสียตั้มจมไปก่อนแล้วเนี่ยรอยจานชู ล้วงดินออกน่าจะจมไปแล้ว เมื่อกี้ก็ มาเจอเล็กสจ๊วดอีก ก็จบชีวิตไปสองแล้วฮะ จบชีวิตไปสองแล้วมารอดูผมจะรอดไหม นะ เจ้าอินดี้จะรอดไหม เดี๋ยวเข้าตรงนู้น
ให้แกกดออกเลย
โอ้ยักษ์ใหญ่มาแล้วนี่มันแล้ว
ให้แกกด
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงล่องนู้น เดี๋ยวยักษ์ใหญ่มาแล้วครับยักษ์ใหญ่พี่วุฒิมาแล้วนะ เดี๋ยวมารอดูกันครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่าอินดี้จะรอดไหม โน่นฮะมี มีคนจะมาเก็บภาพผมแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ฮะเดินยิ้มมาเลยครับเดินยิ้มมาเลย ดินด่วนครับมาแล้วจะรอดไหม มาดูกันนะ จะจบชีวิต อยู่จุดไหนนะครับยังไม่รู้นะพี่น้องนะ นี่ฮะ ลังเสียงลั่นๆเลย โอ้ยลั่นลั่นลั่น โอ้ ออกมาได้ครับโอ้ยรอดชีวิตแล้วผม เดี๋ยวมาดูลายต่อไปครับ อ่าครับเดี๋ยวผมจะพาลงไปดูแต่ละคันออกนะผมจะไปคันสุดท้ายเลย ตอนนี้ยาวยักษ์ใหญ่มาแล้วนนท์ นนท์ เอาเข้าไปเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูยักษ์ใหญ่ฮะจะรอดไหม อ่าเจ้ายักษ์พี่วุฒิอ่ะ เดี๋ยวให้ พี่วุฒิเข้าไปย่ำก่อนเลย เราจะมารอดูกันว่า ยักษ์ใหญ่จะ จะออกพ้นทางไหมนะ อู้เสียงท่อคำราม น่ากลัวมาก เดี๋ยวเราจะมาดูทอธงกันครับทอธง
เป็นทรายนั่นน่ะนน
อ่าเรียบร้อยครับ ทอธง
กระเด้านั่นเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยหลุมแรก เกือบจบชีวิตทอธงฮะ เยียบเยียบ เยียบ เอาละครับทอทงผ่านไปครับทอทงไปแบบเนิบๆครับ คันนี้นี่ รอบมันได้ครับคันนี้ต้องยอมรับ
เนี่ย พี่เล็กใช่ไหม
เออนี่เล็ก
คือผมอ่ะผมอ่ะจะติดแล้วแต่ไม่ติด
เออ
แล้วผม
ไปได้เหรอ
เออ
โอ้นึกว่าติดอ่ามาดู เอ่อเจ้านนท์ขับ
จะยัก จะเสียตูดแน่
ไอ เจ้ายักษ์เข้า
สบายสบาย
ใส่ดินนะ มาลองดูฮะเครื่องใหญ่ๆอย่างนี้นี่
เรียบนะผมว่าถนนเรียบ
มารอดูกัน
เดี๋ยวเป็นรถบดให้ครับ
รถบดเรามาแล้วครับรถบดมาแล้ว <laughs>
รถบดเนาะรถบดถนนเนาะ
เออ ดูยางเขาดิครับ ใหญ่มาก มาดูมาดูมาดู อู้เออ เออเออ เอาเลยพ่อเติมน้ำมันมาเต็มถังเลย
โอ้ยยังไม่เติมเลย
<laughs> เอามารอดูกันฮะ
เป็นคนแม่
อืม
จะเป็นนาทีแม่
มารอดูรอดูเจ้ายักษ์ใหญ่นะ ไป ไปไปถอยเข้าไป ไปเลย เอากระเด้าแล้วครับกระเด้าแล้วกระเด้าแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวมารอดูตอนออกครับ โอ้โหนี่ฮะ ไม่ยอมไปนะไม่จะไม่ยอมไปเทครับจะรอเอาช็อตเจ้ายักษ์ให้ได้ครับ เมื่อวานนี้ว่าจะกระโดดลงมาจากรถแล้วไม่ทันครับขึ้นได้ก่อนนะฮะอยู่ที่สระ <laughs> เดี๋ยวเราจะมารอดูเจ้ายักษ์พี่วุฒิกันครับ จะรอดไหม เอาละครับออกเลย เต็มแล้วพี่น้อง มาดูฮะ เอ้ยไป จะรอดไหม รอดไหม โอ้โหไปสบายเลย โอ้ย ยางมันใหญ่ไปสบายเกิน <laughs>
เดี๋ยวผมบดให้ทั้งวันวันนี้
โอ้นี่ฮะ ไปแล้วครับผม
ไอ้น้องถอยมาถอยมาเก็บไว้ก่อน
สรุปแล้ว ถอยมาเก็บเอาช็อตก่อน <laughs> ถอยมาถอยมา เดี๋ยวก็ออกไปพร้อมกันครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ให้เหลาดันไปก่อน เหลาน่าจะยังดันดินอยู่ครับ ตอนนี้มารอดูเสียตั้มครับเสียตั้มจะรอดไหมเสียตั้ม นะครับเสียตั้มออกมาแล้ว
ช้าจริงอ่ะ
โอ้โอ้ เหยียบควันจกตูดเลย ไก่ยากไก่ยากเอ้ย รับรองว่ามีคนไม่รอดแน่นอนนะ มารอดูกันครับ เหลือเจ้านนท์นะเหลือเจ้านนท์ มารอดูม้าขาวครับอ่ะมาจานชูให้สัญญาณแล้วครับ มาเลย จะรอดหรือเปล่าจะรอดหรือเปล่า โอ้เหยียบมาตั้งแต่แรกเลยอู้ อู้อู้ <laughs> เรียบร้อย ไอ้ทางที่เขาไปก็ไม่ไปดู
ขับรถยังไงจม เฮ้ย ขับเป็นเปล่าเนี่ย
โอ้ฮะขอสโลเหลืองหน่อยเลย อืม โอ้ยับจะนับ
จะนะเป็นกระจมจับจะนะ
สองรอบแล้วครับเล็กจวดสองรอบแล้ว
มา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 ดัน
เดี๋ยวรอสโลเหลืองเราก่อนครับพี่น้อง โน่นมันต้องชิดฝั่งโน้นนู่นเขาพาไปชิดฝั่งโน้นนู่นน่ะ
ไปฟังหน่อยเล็ก
เอานี่ฮะดูน้ำหน้าคนขับรถครับนี่ ขับรถยังไงก็ไม่รู้นี่
ไม่รู้เรื่องเลยดูดิ
นี่ โอ้
ขับรถอะไรดูฝีหน่อยมีเปล่า ดูฝีหน่อย ไม่มีฝีเหรอ อ่ะมีแต่ลายมือ
ฝีไม่ขึ้นมือ
โอ้ยสองรอบแล้วเนี่ย
โอ้จานชูบอกโอ้ยับยับยับ <laughs> เดี๋ยวจ้วงต่อกันครับ มาดูกัน เรียบร้อยครับผม นะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อ่ะ ก็เราก็เห็นเล็กจวดไปสองรอบแล้วนะพี่น้องนะ นี่ครับตอนนี้ก็จานชูก็ไม่ทนที่จะเคลียร์ทางนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาดินไปเทแล้วครับ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามต่อคลิปหน้านะครับไม่รู้ว่าใครจะจมอีกนะพี่น้อง วันนี้มันแน่ครับ สำหรับตรงนี้ก็มันแน่นอนนะ
จบคลิปยัง
เก้านาที
จบยัง
จบแล้ว เดี๋ยวผมก็จะเอาดินไปเทก่อนครับ นี่ไม่ยอมแซะดินตั้งแต่เมื่อวานครับนี่ <laughs> เหนื่อยเลย นะ bye bye ครับผม bye bye พี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ